ก็คืออย่างนี้พี่อยู่ที่นี่ตึกร้างงามวงศ์วานเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยทีนี้ตอนเด็กเราก็เป็นคนเหมือนเกเรนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าคือเราโตมาแล้วเราก็คิดตัวเองคิดไม่รู้ตลอดว่าตัวเอง ไอ้เหี้ยบ้านรวยอะไรเงี้ยคือเราก็จะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจอะ เกเร มันมีอยู่วันหนึ่งย่าพี่เสีย ทีนี้ปู่พี่เขาก็แบบประมาณว่าก็อารมณ์แบบเหงาเหงาก็ อยากจะให้หลานไปอยู่ด้วยกันที่บ้านที่นู่นนะทีนี้เราก็ช่วงนั้นประมาณสักป.5 ป.6อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่รู้เรื่องไว้ว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องไปวะทำไมเราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ก็คือรู้ตัวอีกทีก็คือไปดูแลปู่ละชีวิตตอนอยู่ที่บ้านปู่ก็คือจะแบบตื่นเช้ามา สมมติวันที่ไม่มีเรียนนะตื่นเช้ามา ปู่ก็จะให้ตังค์ละวันละประมาณ200เด็กๆนะป.5 นะตอนนั้นถือว่าเยอะนะ กิจวัตรประจำวันตอนนั้น ช่วงปิดเทอมนะก็คือทุกวันก็จะออกจากบ้านไปเล่นเกมตั้งแต่เที่ยงแล้วเลิกประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วกลับมาฝั่งตรงข้ามก็คือจะเจอพวกพนักงานเซเว่น แล้วก็ซื้อ Slurpee แก้วนึงกับ ไส้กรอกพวก Smoky Bite อะไรเงี้ย หนึ่งชิ้นคือกิจวัตรประจำวันเป็นอย่างนี้หมดทุกวัน เป็นหลายเดือนอ่ะจนแบบพนักงานเซเว่นก็คือประมาณกึ่งๆจะแบบซี้กันมันก็มีอยู่ วันหนึ่งมั้งกำลังจะเดินเข้าบ้าน ทีนี้พอกำลังจะเดินเข้าบ้านปุ๊บ ไอ้พนักงานเซเว่นเขาก็ไม่รู้ภูมิหลังเรานะว่าที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราเขาไม่รู้จักใคร ของเรานะ เขาก็ลงแบบมันก็เหมือนประมาณว่า feel แบบผู้ใหญ่อะเหมือนจะสอนเด็กอะเหมือนอารมณ์แบบกูเห็นพฤติกรรมมึงแล้วมึงเหลืออดว่ะ ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งอารมณ์แบบมึงคิดจะช่วยเหลือที่บ้านทำอะไรกินเลยไงวะมึงจะเล่นเกมอย่างเดียวเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดประมาณว่าเฮ้ยไอ้อ้วนเองนี่ ไม่สงสาร ยายเลยเหรอวะเราก็แบบ อะไรวะสงสารยายเหรอวะเขาก็พูดต่อนะแบบประมาณว่าเนี่ย กูเห็นมึงเล่นเกมฝั่งตรงข้าม ยายมึงนั่งรอทุกวันอ่ะ หน้าร้านเกมอ่ะ ตั้งแต่เช้ายัน 2 ทุ่มอ่ะทุกวันอ่ะไม่สงสารยายมั่งเหรอวะ เฮียกูแบบ กูตกใจมาก คือ พนักงานเซเว่นไม่รู้จักภูมิหลังเราเลยนะไม่รู้จักเราเลย กูก็หยิบสโมกี้ไบค์วิ่งเข้าบ้านเลยจากนั้นมา กูไม่ออกไปเล่นเกมเลยกูก็อยู่แต่ในบ้านนะซึ่ง เอาจริงเรื่องนี้ก็คือไม่ได้เจอด้วยตัวเอง แต่ว่าอารมณ์แบบ พอแม่งพูดกูตกใจอ่ะเพราะว่าไอ้เหี้ย ยายไปนั่งรอหน้าร้านเกมทุกวันเลยนะวะก่อนหน้าที่จะ มา renovate ที่เนี่ยนะ ทำเป็นสตูดิโออะไรจริงจังแบบทุกวันเนี้ยนะ ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่นี่เคยแบบเหมือนประมาณว่า ทิ้งร้าง มาประมาณ15 ปีได้มั้ง เมื่อก่อนนะที่เนี่ยชั้น4มันจะเป็นเหมือนห้องพักชั้น3เนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของพี่ เป็นบ้านเขาเรียกเป็นบ้านนะ ชั้น2เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนโต๊ะสนุก แล้วชั้นข้างล่างที่เป็นห้องน้ำปัจจุบันเนี้ย มันจะเป็นห้องคาราโอเกะทีนี้ พี่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดใช่ไหมมันเลยทำให้คนแม่งย้ายออกจากตึกนี้แบบ โดยที่ทิ้งข้าวของไว้เกลื่อนกลาดมากมายขนาดนี้นะคือเราไม่รู้เหตุผลเลยแต่ว่า โอเคตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของเราอะเราก็ กลับเข้ามาดูบ่อยๆกลับเข้ามาใช้บ่อยๆจะเห็นจาก เราเอาตึกนี้ไปถ่าย MV บ้างเพราะหนึ่งเลยมัน save cost เราไม่ต้องไปเช่าพื้นที่เหมือนมีโปรเจกต์ MV จะถ่ายหนังถ่ายอะไรกันใช่ไหม เราก็จะพาทีมมาดูมาถ่ายมาดูมาถ่ายมี feel ร้างๆก็มาถ่ายอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มี MV อยู่ตัวหนึ่ง ตอนนั้นก็ได้กำกับใช่ไหมแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะมาใช้พื้นที่ที่เนี่ยในการถ่าย MV ทีมที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยก็จะมีน้องที่รู้จักกันก็จะมีน้องปื้มน้องเนมน้องอิ๋วไอทิวด้วย แล้วก็น้องๆที่สนิทกันที่เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยนะทีนี้ เราก็ใช้ไอ้แก๊งพวกเนี้ย เฮ้ยมึง จะถ่าย MV ที่นี่มาปรับพื้นที่ให้หน่อย มันก็มาทำงานกันปรับพื้นที่นะจากพื้นที่รกร้าง ก็กลายเป็นไม่รกร้างดีขึ้นนู่นนี่นั่นนู่นปุ๊บทีนี้พอโอเคมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ดีขนาดทีนี้พอมาวันถ่าย เราก็ถ่าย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 ไปปุ๊บขึ้นไปถ่ายชั้น4ด้วยเหรอวะอยากได้ลางๆก็ขึ้นไปถ่ายชั้น4กันทีนี้มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งเว้ยชั้น4อ่ะห้องท้ายสุดอ่ะ ที่แม่งมีเหมือน หิ้งพระเยอะๆแล้วก็จะมีกุมารมีอะไรเงี้ยเต็มห้องไปหมดเลยนะ ทีนี้ไอ้ห้องนั้นแหละ พี่ก็จะถ่ายห้องนั้นอ่ะ เพราะอะไรไม่รู้นะ เวิร์สก็คือพี่ก็บอกให้น้องอ่ะ น้องในทีมอ่ะ เฮ้ยเก็บของเคลียร์ของเลยเอาไปทิ้ง คือเราก็จะมีความเชื่อว่าเฮ้ย สุดท้ายตรงนี้มันเป็นที่ของเรา คือหนึ่งอะกูไม่กลัวเพราะที่กู ทิ้งเลยมึงเก็บทิ้งแม่งหมดเลย แล้วเราก็ถ่าย MV ไปก็ถ่าย MV ไปนะจนมันเสร็จเรื่องราวโหนะก็เลิกแบบ ตี 3อะไรเงี้ยเลยโหเหนื่อยกลับมานอนพักผ่อนเหมือนคืนนั้นนะแต่พี่อะไม่พี่อะถ้ามูว่ารู้จักพี่จริงๆอะจะรู้เลยว่าพี่เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องผี กูก็ไม่กลัวแล้วก็ไม่มีความเชื่อด้วยทีนี้ในหัวก็ไม่มีเรื่องนี้เลยทีนี้วันนั้นอะ เหมือนฝันเว้ยแต่ภาพในฝันเหมือนจริงชิบหายอะเหมือนจริงมากอะจำดีเทลได้หมดทุกอย่างวันนั้นแม่งประมาณแบบหัวค่ำหัวค่ำอะเราแม่ง เหมือนยืนอยู่หน้าตึกร้างงามวงศ์วานเนี่ยที่ตั้งเพจอยู่น่ะแล้วไอ้เฮียแม่ง เราก็ยืนหน้าตึกแบบเหมือนยืนมองตึกอะ ไม่รู้มองทำไมไม่รู้มอง ไม่รู้เหตุผลอะไรที่ต้องให้ไปมองแล้วก็มีเหมือน มีเด็กเว้ยฝันนะอันนี้ฝัน มีเด็กคนหนึ่งอุ้มแมว2ตัวเข้ามาหา หน้าตึก แล้วก็เหมือนบอกกูว่าพี่ ขอไปอยู่ด้วยได้ปะพูดงี้เลยพี่ขอไปอยู่ด้วยได้ปะกูก็ชี้ไปที่ตึกกูอะชี้ที่ตึกเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย กูก็บอกว่าเนี่ยที่กู เยอะแยะจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ ตามสบายทีนี้ใช่เด็กมันก็เหมือนพูดสวนมาบอกไม่เอาอ่ะที่นี่น่ากลัว ขอไปอยู่ด้วยที่คอนโดได้ไหม เหมือนกูก็ไม่รู้คิดอะไรในฝันนะกูบอกว่า มาอยู่ก็มาอยู่อะไรประมาณ <laughs> มาอยู่ไม่เป็นไรอยู่ตามสบายตามสบายมาอยู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกว่าอยู่ได้ก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บทีนี้กูก็ตื่นมาก็แบบโหบ่าย 2บ่าย 3แล้วไอ้เหี้ยฝันนิดเดียวเองนะ แต่แบบแต่นอนนานมากแบบบ่าย 3อะไรเงี้ย ทีนี้ก็เหตุการณ์นั้นก็ผ่านมาประมาณ 2-3 วัน 4 วันประมาณนั้นถึงช่วงที่ตัด MV แล้วแหละมันก็มีน้องคนหนึ่งชื่ออิ๋วไออิ๋วเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของไอ้ปื้มไอเนม อิ๋วนอนอยู่ที่คอนโดนอนอยู่ที่คอนโดกูนะไม่ได้มานอนที่นี่นะทีนี้ อิ๋วเป็นคนที่เอาพวกตุ๊กตาไปทิ้ง เพราะอิ๋วเป็น prop อะวันนั้นนั่งดูตัดกันตื่นเด็กน้องก็จะตื่นเต้นว่าตัด MV กันอะไรเงี้ยอยากเห็นมันเป็นชิ้นงานอะไรเงี้ย น้องอิ๋วนอนอยู่ที่โซฟา ทุกคนก็ดูตัดกันนี่ฮะปาจิงโกะอิ๋วก็นอน ปึ๊บอยู่ดีเว้ย ตกใจมาก อิ๋วแม่งทำเสียงอิ๋วแม่งนอนอย่างเงี้ยอิ๋วแม่งก็เฮ้ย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 เงี้ยไอ้เหี้ยคือพยานเห็นหลายคนมากไอ้น้ำไอ้ปื้มไอ้เนมมั้งไอ้เนมไม่รู้แต่ไอ้น้ำไอ้ปื้มเนี่ยอยู่ ไอ้เชี่ยแล้วตื่นขึ้นมาเว้ยตื่นขึ้นมาตกใจอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วอิ๋วก็เล่าความฝันให้ฟังประมาณว่าอิ๋วบอกฝันว่า มีเด็กคนนึงขอไปอยู่ด้วยแล้วอิ๋วบอกว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไปไอ้เหี้ยเด็กแม่งเขวี้ยงหัวใส่อิ๋ว
โอ้ย